สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้นะคะ มีรถนะคะ อีกคันนะคะ มาอัปเดตมารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัว Isuzu นะคะ D-Max 1.9 ตัว S นะคะ คันนี้เป็นปี 2021 นะคะเป็นตัวแคปนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตามหาอยู่นะคะก็แนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะสวยนะคะไมล์วิ่งแค่ 11,000 กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 559,000 บาทนะคะ เดี๋ยววัดพาชมนะคะ ในส่วนต่างๆ แล้วก็รอบๆตัวรถเลยนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านหน้าของคันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2021 นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะได้เป็นตัว multi-reflector นะคะ เป็นตัวหลอดไส้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว ไฟ daytime นะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวสีเทานะคะ เป็นสีเทานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ ตัว Isuzu นะคะ เป็นตัว ได้ตัวโลโก้มาเป็นตัว โครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ สภาพเดิมๆสีเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้เป็นสีขาวสีเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของตัว แม็ก นะคะ กับยางกันบ้างนะคะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะ แม็กนะคะคันนี้ใส่แม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ หรือว่า ในการ แต่งรถนะคะคันนี้เขาใส่แม็กให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ แม็กและยางนะคะ เป็นขอบ 18 นะคะ ขนาดยางนะคะ 245/45 นะคะ R18 นะคะนี่คือสภาพยางและแม็กนะคะ ยางได้ยางปี ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า ให้ดูสภาพรถเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้กระจกมองข้างจะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ คือด้านข้างนะคะ ฟิล์มติดแล้วให้เรียบร้อยนะคะ นะรถเป็นตัวสีขาวเป็นตัว Space Cab นะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลัง ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่และโคมไฟใหม่ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ได้เป็นตัวหลอด ไส้เหมือนกันนะคะ เป็นตัว หลอด ไส้ นะคะนี่คือสภาพด้านหลังนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ ภายในกระบะนะคะ สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของภายในนะคะ ภายในห้องโดยสารคันนี้กันบ้างนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ สภาพด้านข้างประตูนะคะ รถคันนี้ ยังกลิ่นใหม่ใหม่กลิ่นใหม่ยังเหลือเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ กระจกนะคะ เป็นออโต้เป็นไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ central lock นะคะ ปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นออโต้นะคะ ไฟฟ้า ในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัย หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องเล่นธรรมดานะคะ FM AM AUX นะคะ เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ ในส่วนของ Air นะคะ เป็น Air manual นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ จะได้เกียร์ 6 speed นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นตัวเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะ เบาะสวยๆเดิมๆนะคะ สภาพ รถยังใหม่ๆเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวแคปนะคะ ด้านหลังนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ นี่คือสภาพรถนะคะ สวยๆเลยนะคะ โครงหลังคาข้างบนพรมนะคะสภาพรถ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของ ห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ ไปดูภายในห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้เดี๋ยวให้ชมกันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะนี่ค่ะให้ดูเลยค่ะ สภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ รอย มาร์กรอยจุดต่างๆนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นนะคะ ในส่วนต่างๆนะคะน็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของคานนะคะ จะเป็นคานแท้คานเดิมจากโรงงานเลยนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ในส่วนของคานยังไม่มีการขยับนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานนะคะ แผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจจากโรงงานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ของแท้ของเดิมเลยนะคะ ในส่วนต่างๆของตัวคานนะคะนะให้ชมกันเลย นะคะ ในส่วนของคานนะคะ เรามาชมกันต่อในส่วนของฝากระโปรงกันเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการไขการขยับนะคะ สภาพเดิมน็อตยังแน่นรอยเม็ดอาร์ตหรือว่า รอยตะเข็บต่างๆ ที่มาจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยางนะคะเนี่ยคือนิ่มๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ เดิมๆสวยๆยังไม่มีการแกะนะคะ แน่นเลยนะคะกิ๊บทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะแพตตี้พาชมรอบๆตัวรถภายในห้องเครื่องแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ก็เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มี 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่1นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะคะ ส่วนสาขาที่2นะคะ ติดกับซอยเสรีไทย 95 ก่อนถึง 4 แยกมีนบุรีนะคะ นะติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมนะคะ กับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0971126820 นะคะ 0971126820 ค่ะค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะค่ะวันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ